รถยนต์คันยาว มีเสาไฟบนหลังคานี้เรียก Electric Trolley หรือ Trolley Bus เป็นระบบรถรางในเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน ที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการขนส่งสาธารณะ เป็นรถโดยสารไฟฟ้าประจำทางที่รับกระแสไฟฟ้าจากลวดเหนือศีรษะ เช่นเดียวกันกับรถรางไฟฟ้าใต้ดิน ใช้พลังงานจากสายเหนือศีรษะสองเส้น โดยใช้เสาไฟฟ้าแบบสปริง ไม่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ เปิดใช้บริการครั้งแรกเมื่อปี 2483 ให้บริการบนเส้นทางคู่ขนานยาว 109 กิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับสองของกรมขนส่ง รองจากระบบซานฟรานซิสโก ระบบรถรางที่มีใช้ในอเมริกา Trolley เป็นรถบัสไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย กว่ารถโดยสารที่ใช้น้ำมันดีเซลบนเนินเขา สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิง วิกฤตน้ำมันเมื่อ 50 ปีก่อนได้จนถึงทุกวันนี้